ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดร้อยเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบภัยหนาว โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามที่ศาลาประชาคมอำเภอวาปีปทุมเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่พร้อมลงพื้นที่เชิญของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบภัยหนาวซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทั้งนี้องคมนตรีได้พูดคุยและให้กำลังใจ จากนั้นองคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานจำนวน สองพันห้าร้อย ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่หอประชุมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรพร้อมลงพื้นที่เชิญยาเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบภัยหนาวซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วยต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตอนบ่ายที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดองคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวทั้งเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าว ในการนี้องคมนตรีลงพื้นที่มอบของพระราชทานแก่ครอบครัวราษฎรซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีประชาชนต้องการเครื่องกันหนาวจำนวนมากทั้งสามจังหวัดจะได้ประสานขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยหนาวเป็นการเร่งด่วนต่อไป องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานหิรัญบัตรตั้งสมณศักดิ์ วันนี้ที่วัดหนองป่าพงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเชิญหิรัญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องประกอบสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมวชิรญาณโสพลซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานหิรัญบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระพรหมวชิรญาณโสพลวิมลศรีราจานิวิทย์วิปัสสนานุสิทธิคณาจารย์ไพศาลศาสนกิจดิลกสาธกธรรมวิจิตรมหาคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะเจ้าคณะรองสถิตณวัดหนองป่าพงมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษแก่เจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานไพโรจน์ปราบปรามซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุกำลังพลชุดปฏิบัติการข่าวหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบสี่ ได้นำผู้ต้องหาคดีความมั่นคงตามหมายจับศาลจังหวัดปัตตานีเพื่อส่งตัวไปควบคุมที่ศูนย์พิทักษ์สันติศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้ต้องหาได้ต่อสู้ขัดขืนยื้อแย่งดึงพวงมาลัยทำให้รถยนต์พุ่งชนกับราวเหล็กกันตกบนขอบถนนเหตุเกิดบริเวณตำบลคอลอตันหยงอำเภอหนองจิกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดสุวรรณากรตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานไพโรจน์อย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการติดตามการดำเนินงานโครงการระบบกักเก็บน้ำในถ้ำตามพระราชดำริถ้ำห้วยลึกตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาว เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชดำริให้พิจารณาบริเวณที่เหมาะสมเพื่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กและได้พระราชทานลายพระหัตถ์กำหนดพิกัดบริเวณก่อสร้างอ่างเก็บน้ำดังกล่าวเป็นเครื่องหมายกากบาทสามจุดลงในแผนที่ ต่อมาพบว่าคือภูเขาหินปูนที่ภายในมีโพรงถ้ำขนาดใหญ่สามารถกักเก็บน้ำได้ตามพระราชประสงค์เป็นโครงการที่มีวิธีการกักเก็บน้ำแบบใหม่ที่ยังไม่มีมาก่อนคือการช่วยลดการระเหยของน้ำในระดับใต้ดินช่วงฤดูแล้งปัจจุบันสามารถเพิ่มปริมาณน้ำใต้ดินได้สูงขึ้นเพื่อประโยชน์ต่อพื้นที่การเกษตรและการอุปโภคบริโภคของราษฎรด้านท้ายเขื่อน ช่วงบ่ายองคมนตรีพร้อมคณะเดินทางไปยังโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถดอยดำตำบลเมืองแหงอำเภอเวียงแหงเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ประกอบด้วยเสื้อกันหนาวเด็กและถุงพระราชทาน จากนั้นรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ดอยดำปัจจุบันพื้นที่ป่าต้นน้ำได้รับการฟื้นฟูโดยการปลูกป่าทำให้พื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ราษฎรในโครงการมีอาหารรับประทานครบสามมื้อและยังมีรายได้จากการขายข้าวมีการส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งโพรงปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นเพื่อสร้างรายได้และการอบรมการปลูกผักปลอดสารพิษตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากนั้นองคมนตรีและคณะเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมอบแก่ราษฎรห้าจังหวัดประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางและจังหวัดแม่ฮ่องสอนณห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดน่าน วันนี้ที่โรงเรียนบ้านนายางอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเพื่อติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนกองทุนการศึกษาในการนี้รับฟังการดำเนินงานของโรงเรียนซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนครูและบุคลากรสิบห้าคน โรงเรียนมุ่งพัฒนาการเรียนการสอนตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานสร้างเด็กดีและเด็กเก่งที่สอดคล้องกับความต้องการของประเทศและชุมชนเน้นสร้างสภาพแวดล้อมและกระบวนการที่เอื้อต่อการบริหารจัดการและการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืนสอดแทรกหลักคุณธรรมจริยธรรมภายในห้องเรียนตลอดจนนำน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้
มาของโครงการ โรงเรียนบ้านนายางได้จัดตั้งตนได้เรียนรู้การพึ่งพาตนเองผ่าน
ช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังโรงเรียนประกิตเวชศักดิ์ตำบลสันทะอำเภอนาน้อยเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาเดิมชื่อว่าโรงเรียนตชดบำรุงที่ห้าสิบสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตห้าจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเปิดและพระราชทานนามโรงเรียนใหม่ว่าโรงเรียนประกิตเวชศักดิ์ตามนามของผู้บริจาคสร้างอาคารเรียนและทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์ ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนพัฒนาคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญและชำนาญเพื่อนำไปพัฒนาและปรับใช้ในผู้เรียนตลอดจนเปิดโอกาสการเข้าถึงการศึกษาของเด็กบนพื้นที่สูงสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้มีความรู้ความสามารถปรับใช้ได้ในอนาคต องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานน้อมรำลึกการก่อตั้งโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดราชบุรี วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีรองประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานในพิธีเปิดงานน้อมรำลึกการก่อตั้งโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริและงานวันดินโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ทศวรรษผืนป่าและแผ่นดินที่พ่อสร้างที่โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีพร้อมมอบเกียรติบัตรแก่เกษตรกรที่ชนะการประกวดเกษตรกรตัวอย่างโครงการและนักเรียนที่ชนะการแข่งขันวาดภาพบอร์ดกระดานดำพร้อมกับเยี่ยมชมนิทรรศการภายในงาน งานนี้จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้พระราชทานพระราชดำริเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ให้จัดตั้งโครงการเพื่อศึกษาวิธีการปรับปรุงที่ดินเสื่อมโทรมให้สามารถใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกได้ ดำเนินการลักษณะเป็นศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆในการพัฒนาพื้นที่ดินน้ำและป่าไม้พร้อมส่งเสริมการเกษตรและการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริ จากการดำเนินงานกว่า สี่สิบ ปีเกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรมสามารถฟื้นฟูพื้นที่เสื่อมโทรมให้กลับมาสมบูรณ์อย่างยั่งยืนสามารถยกระดับเกษตรกรในพื้นที่หมู่บ้านรอบโครงการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริถึง สิบ แห่งและขยายผลไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในเขตพื้นที่อำเภอสวนผึ้ง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ